สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งร่ำ Style ค่ะ วันนี้แป้งร่ำจะพามาร้านอาหารเปิดใหม่ที่เมืองพัทยาค่ะ เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยเลยค่ะ นั่นก็คือราเมงอาหารญี่ปุ่นค่ะ
2 1
และร้านราเมงที่แป้งร่ำหมายถึงนั่นก็คือร้าน Ebisu ramen ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรน่าทานบ้าง งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆตามแป้งร่ำมาเลยค่ะ บรรยากาศร้านเรียบง่ายมากๆเลยค่ะ ได้ feel ญี่ปุ่นสุดๆ สำหรับการสั่งอาหารนั้นเพื่อนๆสามารถสั่งได้ที่เคาน์เตอร์ด้านหลังเลยค่ะ และราเมงของที่นี่เริ่มต้นแค่ 88 บาทเองค่ะ นี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่แป้งร่ำได้สั่งมาในวันนี้ค่ะ จะบอกว่าร้านนี้อาหารถูกมากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นข้าวหน้าปลาไหลนี่เลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 148 บาทเองค่ะ และไฮไลท์ของที่นี้นะคะ ก็คือเส้น Hakata ค่ะ เป็นเส้นที่ทางร้านเขาทำเองค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมราเมงกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะเส้นราเมงที่นี่นุ่มกำลังพอดีเลยค่ะ ราเมงที่นี่รสชาติถูกใจและราคาดีด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาไปล่ำทิ้งที่อยู่ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ไปล่ำขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย